สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนาย Happy Man จาก PDAMobiz ดอท คอม ขอนำเสนอ Review True Super โฟร์ นะครับ จากที่เห็นนี่เลย เย่ตัว True Super โฟร์ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ราคาค่อนข้างถูกในตลาดนะครับ จริงๆแล้วถือว่าถูกไหม จริงๆราคาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็หาซื้อกันได้แต่ว่าบังเอิญบังเอิญเนี่ยเขามีแลกที่เซเว่นด้วยทั้งหมด total จ่ายตังรวมเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวเครื่อง สองร้อยเก้าสิบ เอ่อมีตังอีก สองร้อย ที่เติมเข้าไปนะครับผมก็อาจจะไปลองสอบถามกันได้ที่เซเว่นนะครับ หรือว่ามีเป็นแบบรายเดือนที่สมัครแพ็กเกจรายเดือนแล้วก็สัญญา สิบสอง เดือนครับ แล้วก็จ่ายใช้งานฟรีกันไปได้ตัวเครื่องฟรีกันไปนะครับ ก็จ่ายแค่เหมือนจ่ายค่ารายเดือนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับผม แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยตัวนี้คือมันเป็นโทรศัพท์ที่เป็นปุ่มกดที่ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีใช้งานกันอยู่แล้วตัวปุ่มกดต่างๆที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็น สองจี แล้วก็มายุค สามจี ตอนนี้ปุ่มกดตัว True Super โฟร์ นะครับ ก็คือตามชื่อเครือข่าย True ก็คือจะเป็น สี่จี นั่นเองนะครับ ตัวนี้จุดเด่นอีกทีก็รองรับเนี่ยรองรับไอ้นี่เลยตัวเอ่อ VoLTE นะครับหรือ VoLTE นะครับ ซึ่งจะเป็นการโทรผ่านเครือข่าย สี่จี ที่เป็นคุณภาพสูงเลยนะครับ เพราะว่าเสียงปัจจุบันที่เราโทรๆกันเนี่ยปัจจุบันอาจจะขยับไปที่ สามจี นะครับ เครือข่ายอื่นๆก็แล้วแต่หรือจะ สองจี บางค่ายก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับตัว True Super โฟร์ ครับ สามารถโทรผ่านเครือข่าย สี่จี ได้เลย นี่คือจุดเด่นของเขานะครับที่เป็น VoLTE นะครับ ดูที่หน้าจอเป็น VoLTE เรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็ไม่ได้โทรไปโทรมาอ่ะมันไม่ใช่ VoLTE นี่นะทำยังไง อ๋อ กดดอกจันครับ สี่สี่ศูนย์ ดอกจันหนึ่ง sharp สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ อ่า sharp นะครับ โทรออกแล้วก็ก็จะได้คำตอบมาว่าเราจอยในการใช้งาน VoLTE แล้วนะครับ จาก เอส เอ็ม เอส จาก True นะครับผม ก็จะมีตัว เอส เอ็ม เอส นี่ครับจนสามารถใช้งาน สี่จี ได้แล้ว อ่า ตอนแรกอาจจะไม่ได้ใช้ สี่จี คราวนี้อย่าลืมนะครับ ใครที่ใช้งานอย่าลืมกด Active ด้วย VoLTE นะครับ คราวนี้เวลาโทรหาเพื่อนๆที่เป็นเครือข่าย True ด้วยกันนะครับ ที่เป็นอ่า VoLTE คราวนี้เสียงก็จะชัดมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวสเปคผมว่าอ่าอันนี้จุดเด่นอีกอันคือเป็น Android มันไม่ใช่เป็นตัวปุ่มกดธรรมดานะมาพร้อมกับ โอ เอส ที่เป็น Android Android หกจุดศูนย์ ซะด้วย แต่ว่าเอ่อ ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ จะเห็นว่าเราต้องใช้ตัวเมาส์นะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยคือคงไม่ต้องพูดถึงมากนะ เพราะว่าสเปคจริงๆแล้ว เอ่อ ซี พี ยู ก็เป็นปกติ หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็ความจำอ่า RAM เนี่ย สี่กิก อ่าโทษครับ storage สี่กิก แล้วก็ RAM เนี่ย ห้าร้อยสิบสอง ซึ่งมันอ่าไม่ได้เยอะมาก มันเป็น basic มากนะครับผม แบตเตอรี่ให้มา หนึ่งพันสองร้อย มีจริงๆตัวนี้รองรับ Wi-Fi ด้วย คือเป็นระบบ Android ก็เราใช้งานอ่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ตัว ตัวเองเนี่ยสามารถทำเป็น Hotspot ได้ ก็แน่นอนว่าเพราะ Android เนี่ยมันมีฟีเจอร์ของ Hotspot อยู่แล้ว สามารถเชื่อมต่อได้ถึง แปด user เลยทีเดียว แต่ว่าก็แล้วแต่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเครือข่าย TrueMove H สี่ จี เนี่ยก็แรงนะครับถึง ร้อย เมกนะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วก็แล้วแต่เทคโนโลยีที่ใช้นะครับ แต่ว่าเครื่อง ร้อย เมกนี่ก็คือน่าจะได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้คือเอ่อบอกเลยแหละว่าจุดจุดอ่อนจริงๆของมันก็คือตัว Android จริงๆปกติเนี่ยเราจะสามารถลงแอปได้ แต่เนื่องจากตัวนี้สเปคมันต่ำนะครับ ก็คงเข้าใจว่าทาง True เนี่ย ได้ cap เอาไว้ คืออาจจะมีข้อกำหนดเอาไว้ว่าไม่สามารถที่จะลง เอ พี เค หรือว่าตัวแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ ดังนั้นเนี่ยก็มีจุดหนึ่งที่พวกแอปพลิเคชันที่มันต้องอัปเดตเนี่ยมันก็อัปเดตไม่ได้นะเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ไม่สามารถอัปเดตได้เหมือนกัน แต่ว่าพวกตัวที่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับตัว Android นะครับก็คือเวลาเรา sync รายชื่อนะครับจากตัว Google Account นะครับหากใคร sync พวก Contact อยู่เนี่ยมันก็จะมาหมดเลย ไม่จำเป็นต้องเอาไว้ในซิมอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าในซิมบางทีเวลา Copy เนี่ยมันก็อาจจะลำบากแต่คราวนี้เราใช้บนตัว Android เนี่ยมันก็จะ sync ผ่าน Google Account ไปได้เลยนะครับตรงนี้สบายเลย ตัวเครื่องนะครับอ่ะมาดูเรื่องตัวเครื่องตรงนี้บอกฟีเจอร์ต่างๆไปแล้ว มาพร้อมกับกล่องกล่องจริงก็จะประมาณนี้อยู่แล้วครับตัว True Super นะครับต่างๆ Super ทรี Super โฟร์ คราวนี้ตัวขออภัยครับรองรับ สี่ จี ก็คือ สี่ จี ทุกเครือข่ายนะครับ มี เอช ดี Voice นะครับ ผ่าน VoLTE นั่นเองครับ อ่ากล้อง สองจุดแปด นะครับอ่านโทษที หน้าจอ สองจุดแปด นิ้วอ่านผิดได้ไงเนี่ย หน้าจอ สองจุดแปด นิ้วนะครับ แชร์สัญญาณ Wi-Fi ได้แปดสูงสุดได้แปด user รองรับไทย อังกฤษ พม่า กัมพูชา แน่นอนว่าในประเทศไทยบ้านเราณปัจจุบันนะครับ ก็มีผู้ใช้งานมากมายหลายภาษานะครับผมก็รองรับหมดเลย หลักๆ วิทยุฟัง เอฟ เอ็ม ได้ด้วยแบต หนึ่งพันสองร้อย ก็ก็อยู่ได้นานอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ถ้าเราไม่ได้เปิดตัวแชร์ Hotspot นะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็เห็นว่าบอกเลยว่าเป็น VoLTE นะครับ Voice over แอล ที อี เอช ดี Voice นะครับ บนเครือข่าย สี่ จี Plus ทั้งหมดก็คือ สี่ เครือข่ายนะครับผม เก้าร้อย แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันแปดร้อย และ สองพันหนึ่ง นะครับ อีกฝั่งนึงก็คือจะเป็น Wi-Fi Hotspot สี่ จี ที่โรเอาไว้ครับ ก็ประมาณนี้รับประกันเครื่อง สิบ สิบห้า เดือนด้วยนะครับ กล่องข้างในก็คือจะมีแค่ตัว charger และหูฟังนะคงไม่ได้แกะออกมาอ่ะแกะ คงไม่ได้แกะออกมาที่ไหนละอ่ะแกะก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก อุ้ยตึ๊บหน้าจอ มันก็จะมีประมาณนี้ เป็นกล่องพลาสติกธรรมดาแล้วก็มีคู่มือนะครับ รับประกัน สิบห้า เดือน หูฟัง สายชาร์จ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็มีพวกคู่มืออยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นซองน่าจะเป็นซองใส่ตัวแบตเตอรี่ไม่เป็นไรยัดเข้าไป คราวนี้ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณ ออยู่นี่จ้ะ <coughs> เป็นปุ่มกดนะครับ จะเห็นว่า ถ้าหากการใช้งานนะครับในเรื่องของ ตัวเครื่องเนี่ยก็คือสะดวกตรงปุ่มกดทั้งหมดนี่เอง เพราะเนื่องจากมันทัชสกรีนหน้าจอไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องปรับตัวนะครับในการใช้งานปุ่มกด จะมีปุ่ม เอช ที วี นะครับ ปุ่ม เล่นเพลง โทรออก วางสาย อันนี้คือเป็นปุ่ม เมนูกับ back นะครับ แล้วก็ตัวอักษรต่างๆเนี่ย ก็จะตามนี้เลย หากใครใช้เคยใช้จริงๆทุกคนต้องเคยใช้นะ ที่เป็นตัวรุ่นเก่าๆนะครับ ที่ต้องพิมพ์เวลาต้อง กดย้ำๆย้ำๆหลายๆที คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆ BlackBerry แต่อันนี้อาจจะเป็นบางครั้งอาจจะยากกว่านิดหน่อยนะครับผม เปลี่ยนภาษาไทยอังกฤษก็อยู่ตรงนี้เลย ด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มกดสั่นล็อก รวมถึงเวลาพิมพ์ก็คือเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว กล้องนะครับ เอ่อกล้องเนี่ยละความละเอียดเนี่ยพอใช้ได้ ต้องบอกว่า มัน ก็พูดยากแต่ว่าจริงๆแล้วเอ่อเอาไว้ถ่ายเก็บความทรงจำแล้วแต่ว่าอย่าเอาแบบไปปริ้นหรือเอาความละเอียดมากมายมันอาจจะไม่ได้ช่วยได้ขนาดนั้น แล้วก็รวมถึงเวลาแสงน้อยๆมันก็อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เอาง่ายๆนะครับผม กล้องก็ ให้มาที่กล้องหน้าครับสามแสนแล้วก็กล้องหลังเนี่ย สองล้านนะครับผม ถือว่าเก็บภาพความประทับใจเอาไว้ดูบนตัวมันเองได้นะครับ ถ้าแชร์คนอื่นก็อาจจะหรือลงในโซเชียลเนี่ยก็พอได้นะครับผม ส่วนตัว แอปพลิเคชันต่างๆ อันนี้กล้องด้านหลัง มีรอยอยู่นิดหน่อยอ่ะ เปิดตัวเครื่องหน่อย จริงแล้วตัวซิมเนี่ย ขออภัยนะครับที่อาจจะวนไปวนมานิดนึงขอดูตัว ซิมก่อนแล้วกัน ตัวฝาเป็นพลาสติกนะครับ ทั่วๆไป ตัวเครื่องนะครับรองรับสองซิมนะครับที่เป็นตัว micro S อ่า micro SIM แล้วก็เป็น micro เอ่อ micro เอส ดี นะครับสามารถใส่ได้ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ อันนี้ถามเลยนะครับว่าใช้เครือข่ายได้ไหม ไม่ได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะ True เท่านั้นนะครับ อันนี้ เปิดเลยแล้วกัน ใช้ได้เฉพาะ ซิม True เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่ล็อกนะครับ ล็อกซิม ล็อกเครือข่าย ผมว่าเสียงก็เป็นเสียงดังฟังชัดดีนะอาจจะแต่อาจจะไม่ได้เป็นเอ่อ เรียกอะไรที่เป็นลำโพงที่มันค่อนข้างดีอ่ะต้องบอกว่าราคามันก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ดังนั้นก็คุณภาพเสียงก็ตามราคาแหละ ตัวเครื่องก็จับถนัดดีถนัดมือดีนะครับ แน่นอนว่าลักษณะปลาท้ายอย่างนี้ใช้งานง่ายนะครับ อีกอันนึงเรื่องของการใช้งานอ่ะขึ้นมาแล้วแป๊บเดียว การใช้งานนะครับ เห็นว่ามันเป็น ลูกศรนะครับ ผมใช้ลูกศรวนไปวนมา แต่ว่าจริงๆแล้วใช้เมาส์ได้กด เอช ที วี สองที ตัวเมาส์ก็จะกดมาบอกว่าใช้งานเมาส์ครับ เราเราไม่สะดวก ก็ใช้เมาส์ได้ โดยที่ไม่ต้องต่อเมาส์ภายนอกนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นโหมด keypad นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของการใช้งานดีกว่า จะใช้งานปุ่มกดเป็นเรื่องปกติ อาจจะช้านิดนึง มีไหม ไม่มี subject รายชื่อ มีไหม ไม่มี subject รายชื่อแฮะ จึง แต่ความสะดวกของมันก็คือตัวปุ่มกดเนี่ยแหละครับ เวลาจะพิมพ์ชื่อก็ เอ่อ เวลาจะพิมพ์เบอร์นะครับ ก็คือกดพิมพ์ได้เลยแล้วกดโทร ก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้ตัว โวเต้นะครับ ที่เคยใช้เดี๋ยวนะ ศูนย์แปดสาม อันนี้คือสามารถโทรผ่านที่เป็น วี โอ แอล ที อี ได้เลยนะครับผม นี่ผมโทรไปอีกเบอร์หนึ่ง แอปพลิเคชันที่ให้มามี ไลน์ มี Facebook นะครับ มี เอช ที วี มี Shop at เซเว่น นะครับ ที่หน้าแรกสามารถใช้เบราว์เซอร์ได้นะครับ แอปต่างๆข้างในมีกล้องถ่ายรูปนะครับ ฟังก์ชันกล้องถ่ายรูป การตั้งค่าต่างๆ มีแกลเลอรี่ เครื่องคิดเลข นาฬิกา มีอะไรอีก เอามี วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม ได้ Facebook มี YouTube นะครับ อยู่ด้านใน ไม่ได้มีไอคอนด้านนอก ดังนั้นจะอยากเล่น YouTube นะครับ ดู YouTube ก็เข้ามาด้านในได้ หรือใช้ Assign ด้วย True ไอ ดี นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนควรจะมี True ไอ ดี นะครับ หากใช้เครื่องนี้ เพราะว่าเวลาจะ sign in เข้าไปเนี่ยมันจะง่ายนะครับ เพราะทุกแอปก็ต้อง require True ไอ ดี อย่างเช่นตัว เอช ที วี เอช ที วี จริงๆแล้วก็คือมีปุ่มตรงนี้กดเข้าไปดูเนี่ย เอช ที วี ก็สามารถเข้าไปดูพวกรายการต่างๆของตัว True ได้นะครับ <coughs> อ้าว มี connection ซะอย่างนั้น จะได้แล้วเนี่ย เออเออไม่มี Internet Connection ตอนนั้นเราเข้าไปที่ Setting ดูค่ากันเลยละกัน ก็เป็นการเข้าไปดูในเมนู Android ตามปกตินะครับ จริงๆก็มีเปิดแล้วนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเอ่อยังใช้งานไม่ได้ VoLTE ก็คือมาปรับค่าตรงนี้ได้นะครับ ปรับพวกความละเอียดนะครับของภาพ ความละเอียดของภาพ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บค่ากำหนด roaming เปิดไม่เกี่ยว เอ่อไม่งั้นเราไปใช้ขอใช้ใช้ Wi-Fi แล้วกัน แต่จริงๆคือถ่าย สี่จี น่าจะได้นะ ปกติผมก็ใช้อยู่ เป็นอย่างนี้ทุกที ฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะ เราเปิด Wi-Fi ก็ลอง Wi-Fi เลยแล้วกัน เอ่อ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ใช้ นี่ครับ เวลาพิมพ์จะเห็นว่ามันมีขึ้นตรงนี้มาด้วยนะครับ suggest แต่ว่าเราพิมพ์ตัวเลข นี่เป็นตัวเลขแล้ว เปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ เวลาพิมพ์ก็จะได้ง่ายเดี๋ยวดู เอช ที วี ขึ้นมาอีกทีจะขึ้นไหมเข้ามาที่ตัวปลูกปัญญา จริงๆมีรายการให้เลือกอยู่ น่าจะเยอะอยู่นะครับ ตึงตึงกำลังรักชน หกสิบเจ็ด คน หกสิบเอ็ด คน เมนูก็จะใช้นี่ครับ ใช้ปุ่มกดเลื่อนไปเลื่อนมา
มากสำหรับ
ก็เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ กำลังกำลัง
ว่ามันเป็นเสน่ห์
แลกด้วยความเจ็บ เจ็บตัวเราก็ได้งานศิลปะสวยๆมาติดตัวเรา
กดปุ่มตัวนี้นะครับสำหรับเร่งลดเสียง
บ่งบอกได้หลายอย่างทั้งความชอบของแต่ละบุคคลอะไรเงี้ยครับผมแล้วแม้กระทั่งวัฒนธรรมอะไรต่างๆครับเอกลักษณ์ของคนเราอะครับ
เห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีแบบ ปุ่มกดเร่งลดเสียงเหมือน Android ทั่วไปดังนั้นเวลาเร่งลดเสียงก็คือใช้ตัวปุ่มนี้ครับ
ว่ารอยสักแบบไหนเหมาะสมสำหรับใครบ้าง
แล้วก็มันจะมีตัวเสียงขึ้นมาด้านบนนะเท่านั้นเอง
มันบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์
ปุ่ม เอช ที วี ก็จะมีรายการต่างๆอย่างที่เราเห็นแล้วครับ
เราเวลาผ่านไปหลายปีกี่สิบปีเรากลับมามอง เราจะนึกถึง moment ตรงนั้นที่เรามีความสุขที่เรามีความประทับใจที่เราเอามาเก็บไว้บนร่างกาย
ตึ้งตึงตึ้งตึง
ถ้าที่ผมสักไหมผมก็ให้มันมีความหมาย
ผมว่ามันก็ชัดดีนะครับ
ถึงจะผมไม่ได้สักแบบว่า
ชัดใช้ได้อยู่ สามารถดู อ่ะ กดค้างไว้ก็คือเป็นเข้าไปที่เครื่องเล่นเพลง ถ้าเรามีเพลงอยู่ด้านในนะครับ ก็คือแนะนำว่าเก็บไว้ที่ตัว Memory Card นะครับ จริงๆ พวก ไลน์ กับ Facebook เนี่ยอาจจะไม่ได้ตัวตัว Account ผมไม่ได้ลง Account ไว้แน่เลย เดี๋ยวดูก่อน ว่าได้ไหม อ๋อ มันก็นิดนึงนะครับ เวลาพิมพ์เนี่ย ก็ นะ อย่างที่เห็น มันก็พิมพ์ยากนิดนึง คือเอาจริงผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ เรื่องพิมพ์บนตัวนี้ เพราะว่า เช่น ครับ ภาษาไทย อ่ะ ชึบ ก็ต้องเลือก เลือกกันไปอย่างเงี้ย เออ มันก็ ลำบากดีลบ ด้วยความที่เราไม่ถนัดนะครับ บางคนถนัดก็อาจจะใช้ได้ดีนะ ต้องว่างั้น True ไอ ดี มีไหม จ้า อันนี้ต้องเข้าสู่ระบบเหมือนกัน แต่กี้กดทัชสกรีนเผลอนะครับ เผลอ เผลอไปกดทัชสกรีน แต่ก็เป็นระบบ Android ที่รวดเร็วนะครับ ผมว่า เอ่อ ตัวเครื่องนี้เหมาะกับเครื่องที่เป็น ดูเรื่องกล้องนิดนึง เครื่องเป็นตัวสำรองมากกว่าที่จะเป็นเครื่องหลักนะครับ เอาไว้โทรอย่างที่เห็นว่าเป็น support voice over แอล ที อี ด้วยนะครับผม นะครับ กล้องมันก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ถ่าย ตะกี้มันแบ็กกลับ อันนี้เป็นเข้าไปที่ความละเอียดคุณภาพนะครับ กล้อง แปด ล้านซอฟเป็นถึง แปด ล้าน แต่ว่าเป็นซอฟต์แวร์นะครับ จริงๆแล้วกล้องจริงแล้วเนี่ย น่าจะ สอง ล้านเท่านั้นเองนะครับ คุณภาพจริงก็คือ สอง ล้าน ด้านหน้าก็เช่นกัน สามแสน นะครับ สูงสุด วิดีโอได้เป็น เอช ดี เลยนะครับ ที่กล้องด้านหลัง จัดเก็บก็สามารถเลือกที่จะเก็บได้ขั้นสูงนะครับ ต้องบอกว่ามันก็เป็นเบสิกของ Android นะครับ ที่เป็นเรื่องของกล้องนะครับ เวลาถ่ายก็ต้อง ใช้ปุ่มกดได้เลยนะครับ อันนี้คือเราเพราะมันทัชสกรีนหน้าจอไม่ได้อยู่แล้ว ก็ประมาณหนึ่ง เอ่อ เข้าไปดูที่ตัวการตั้งค่าดีกว่านิดเดียวครับ เพราะว่าไปดูตัวพื้นที่ที่เหลือในการใช้งานเนี่ย อ่า พื้นที่ที่เหลือในการใช้งานนะครับ ก็เหลือจำนวนไม่เยอะมากนะครับ แอปก็ไปสักสองร้อยกว่านะครับ ที่เหลือก็จะเป็นรูปภาพหรือ อื่นๆที่เราต้องเก็บสามารถเก็บได้ แต่อย่างที่บอกว่าเราก็ควรจะใส่ตัว Memory Card เข้าไปด้านในนะครับผม แอปพลิเคชันก็คือไม่สามารถที่จะลงพวก เอ พี เค เพิ่มเติมหรือ ตัวแอปอัปเดตแอปได้นะครับ บัญชีมี Google นะครับสำรองข้อมูลได้ เกี่ยวกับโทรศัพท์ก็คือเป็น Android นะครับ หมายเลขรุ่น เวอร์ชัน Android หกจุดศูนย์ นะครับผม หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ สามารถใช้ Hotspot ได้อ่า แอปก็จะมีให้ประมาณนี้ครับ YouTube ก็ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไร Shop at เซเว่น ก็เข้าไปช้อปปิ้งกันได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยาก สนใจเรื่องช้อปปิ้งนะครับ มันจะเป็นเข้าไปที่ตัวของหน้าเว็บไซต์ Shop at เซเว่น ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ ผมมี ข้อมูลสงสัยอะไรก็ ลองสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับ True Super โฟร์ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ